ไปแล้วเบอร์อะไรไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พนักขึ้นเสร็จแล้วต่อจากไอหีบนะครับ
ของเราอยู่ไหนอ่ะ
นู่น นู่น จะต้องไปรอตรงนี้ไม่ได้เหรอ
จากไอหีบรอสักครู่ครับเดี๋ยวมีขบวนพนัก
มา
ขบวนคนพนักเชิญเลยครับ
มาบ้านบึงมาครับบ้านบึงเกาะจันขออนุญาตขยับให้หน่อยนะครับ บ้านบึงมาตรงนี้เลยครับบ้านบึง
ขบวนได้ ออกสุดท้ายแล้วนะครับเป็นขบวน ที่ออกมาจากสนามกีฬานะครับเราก็คงจะน่าจะตั้งริ้วขบวนได้แล้วนะครับ ถ้าตั้งเราน่าจะเป็นขบวนสุดท้ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ขบวนที่เขาออกมาเขาตั้งขบวนหมดแล้วนะครับ ขบวนศรีราชาของเราน่าจะเป็นขบวนสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ขบวนที่สิบเอ็ดศรีราชาไปแล้วนะครับ ขอเคลียร์เข้าเลยได้ไหม นะครับเราจะได้ตามขบวนนี้ไปครับ
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้ขบวนที่เท่าไหร่ ใหญ่มาป่ะ จันนะครับ ตามเกาะจันเลยดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ต้องแทรกเขานะครับ ของเราเป็นขบวนที่สิบเอ็ดนะครับ
มาเลยนะครับ ครับผม จะไปดูไปนะครับ
เดี๋ยว เฉยๆครับไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าวันนี้ ริ้วขบวนมีประชาชนนะครับ เข้ามาร่วม พิธี วิ่งควายนะครับประจำปีของจังหวัดชลบุรีเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ก็ อยากจะให้เข้าริ้วขบวนนะครับแต่ที่จำไว้ก็คือ นะครับบ้านบึงเดินแล้วนะครับบ้านบึงเดินแล้วนะครับ
เว้นระยะนะ
มันแน่นนะ ตอกตะปูไว้เปล่าเนี่ย
นะครับ
แม่
ขบวนของอำเภอศรีราชานะครับ
มีราศีสง่า <laughs> เด่นเลยเด่นเลย
ก็ได้มาถึงจุดที่เราต้องต่อขบวนกันแล้วนะครับใครที่อยากจะเข้าพักก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราขออนุญาตตั้งนะครับแถวตอนหกนะครับแถวตอน นะครับแถวตอนหก นะครับ ที่สิบเอ็ดครับ นะครับเสื้อสีฟ้าลายตะขอนะครับของอำเภอศรีราชานะครับเดี๋ยวเราจะตั้งริ้วขบวนนะครับเป็นแถวตอนหกนะครับแถวตอนหกแล้วก็เดินเป็นขบวนนะครับ ระหว่างที่กำลังจัดริ้วขบวนอยู่